กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนะครับซึ่งเป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลนะฮะ แมนยูนะครับกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตนะครับ ฟอร์มการเล่นไม่ดีเอาเสียเลยนะฮะ แถมยังมาแพ้ให้กับกริมสบี้ทาวน์นะครับตกรอบฟุตบอล EFL ครับหรือว่าไนแอดคัพคาราบาวคัพไปนะฮะจากการดวลจุดโทษนะครับ กูละเงิด3 นัด 3 เกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับเกมนัดนี้ต้องบอกว่า มึงแพ้อีก หรือฟอร์มคีกากหรือเสมอ พิจารณาตัวเองได้แล้วครับต้องลาออกเลยนะครับปลดแม่งเลยนะครับมึงอย่าสิเบทนนะครับ แต่ตอนนี้ปลดยากนะครับเพราะว่าในเรื่องของค่าชดเชยนะครับสูงกว่าการปลดเอริกเทนฮากอีกนะครับ ต้องบอกว่า เฮ้ยกูละเงิน ไม่มีทรงเอาซะเลยตอนนี้ไม่แมนยูสับสนไปหมดนะครับ จากตลาดการซื้อนักเตะเนี่ยซื้อแต่กองหน้านะครับกูถามมึงเนี่ยประตูคือบ่ซื้อ กองกลางตัวรับกับบ่ซื้อโอ้ คือผมบอก หนักเลยนะฮะถ้าแพ้อีกเกมนี้เนี่ย โซเชียลแตกนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนบอลแมนยูจะเลิกเชียร์แล้วล่ะนะครับกูละสงสารแฟนบอลแมนยูอีหลีพี่น้องสงสารนะครับไม่ใช่ว่าไม่สงสารนะครับผมเคยผ่านนะครับ ในช่วงที่ ผมเชียร์ลิเวอร์พูลในช่วงที่ลิเวอร์พูลแย่เนี่ยผมแบบแทบมุดดินเลยนะครับมาเข้าใจหัวอกแฟนบอลแมนยูเลยนะครับยุคนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าแพ้นัดนี้นะโดนไล่ออกแล้วอย่าสิไปเอาไว้นะครับ คือมัน ธุรกิจฟุตบอลวงการฟุตบอลไม่มีคำว่าสงสารนะครับเพราะ ถ้าหากอโมริมโดนไล่ออกเขาก็ได้เงินชดเชยนะครับเขารวยกว่าเราอีกต่างหาก <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าถ้าเกมนี้ เกิดแพ้ขึ้นมาหรือฟอร์มการเล่นห่วยแตกนี่ก็ มึงไม่ต้องให้เขาไล่หรอกมึงออกเองซะกูอยากจะเว่าถ้ามึงหักสโมสรแมนยูอยู่นะครับ คุมอย่างกากจริงๆผมไม่ได้ตั้งพูดให้นะฮะแก้เกมก็ไม่เป็นโอ้ นักเตะที่เล่นดีเสือกไม่เอาลงนะครับเอาแต่ลูกรักลงโอ้พูดไปแล้วก็ยาวนะฮะ อ่ะแมนยูนะครับมีคิวเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับต้อนรับการเยือนของเบอร์ลี่นะครับก็ต้องบอกว่า เบอร์ลี่เนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นมาด้วยนะครับ เตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ กูก็ จะเบิดกำสิเว้าแหละพี่น้องนักสีดาแนวใดล่ะกูดามาเบิดล่ะ <laughs> ถ้าแพ้เกมนี้อีกก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ เบิร์นสลีย์เนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะครับมันต้องถล่มเลยนะครับ คู่นี้ลงเล่นกันในค่ำคืนวันเสาร์นะครับพรุ่งนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวหลังเกมเรามาคุยกันเหมือนเดิมนะฮะ เรามาดู บทวิเคราะห์คู่นี้กันก่อนนะครับไปเริ่มต้นกันที่ สภาพความพร้อมนะครับแมนยูนะครับมีนักเตะนะครับบาดเจ็บ2รายนะฮะมีลิซโดมาร์ติเนสแล้วก็นูแซมาซาลูเอนะครับ คือต้องบอกว่า full team นะ เจ็บก็เจ็บนักเตะเก่าๆนะครับบักมาร์ติเนสนี่ก็ไม่มาจักเถื่อนะครับ อันเตะไปจักหน่อยก็เจ็บอีกนะครับกลัวขายซะนะครับเสียดายอัน โควตานะครับขายซื้อไม่โหลดนะครับมันเจ็บดูนะครับส่วนมาซาลูอุยก็ จักจะมาตอนไหนนะครับเบื่อละพวกนี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีมาร์ติเนสหรือว่า มาซาลูอุยก็ แนวรับก็จะเป็นทางด้านของโยโรนะครับเดลิกแล้วก็แม็กควายนะครับ แม็กควายแล้วลงรถมันเล่นดีนะครับ หลัง3กูจักสิเว้าแนวไหนล่ะหลัง3พี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะมาดูทางฝั่งของเบอร์ลี่หน่อยเบอร์ลี่เนี่ยโอ้ยขาดตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่า มาแบบพิกลพิการเลยนะครับเป็นโอกาสแมนยูถล่มเลยนะผมมองอย่างนี้นะ อ่ะมีฮัมมาโดโบรยานะครับเอเซลตัวเซเบ้นะครับบราซิลฮัมโบรซัสนะครับคอนเนอร์โรเบร์นะครับจอแดนบาฟรีแล้วก็ซิเกอามาดูนูนี่นะครับบาดเจ็บ1 2 3 4 5 6 6 คนพี่น้อง ตัวหลักเลยนะอย่างเช่นอักเซลตัวเซเบ้เคยอยู่กับแมนยูเนาะนะครับแล้วก็อามาโดโบรยานะครับตัวหลักเลยนะ มีการบาดเจ็บนะครับแมนยูต้องถล่มละนะครับ อ่ะต่อมาเรามาดูสถิติการพบกันหน่อยนะครับเคยเจอกันเยอะนะครับนานมาแล้วแต่เราย้อนกลับไปนะแค่5เกมนะครับ5เกมหลังสุดนะครับแมนยูทำได้ดีกว่านะครับก็เอาชนะไปได้4เกมนะครับแล้วก็เสมอกัน2เกมนะครับมีเสมอ 1-1 แล้วก็ 1-1 อีก1เกมนะครับ ก็ต้องว่า แพ้ทางนะครับเอ้ยอันนี้ผมย้อนไป6เกมเลยนะชนะ4เสมอ2นะครับแมนยูยังไม่แพ้นะครับ ยังไม่แพ้ขนาดนี้แหละอันทุกอย่างเหนือกว่าหลายบักอโมริมเฮ็ดดีๆเด้อเกมนี้ครับ นี่คือสถิติการพบกันแล้วก็สภาพความพร้อมนะครับแมนยูดีกว่านะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับ ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี่ก็ทางฝั่งของแมนยูนะครับบ่มีสีเขียวให้กูเห็นเลยนะครับไม่ได้สีเทาสีเทานี่ก็เสมอนะเสมอกิมบี้ 2-2นะครับดวลจุดโทษแพ้นะครับเสมอฟูลแลม 1-1 นะครับ แล้วแพ้อาร์เซนอล 1-0 นะครับเสมอกับฟิออเรนติน่า 1-1 นะครับไปดวลจุดโทษกับแพ้อีกเนาะแล้วก็ เสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 นะครับ ส่วนบาร์ลี่ ขออภัยเบอร์ลี่นะครับ แห่ง5เกมเนี่ยแพ้3นะครับชนะ2นะครับมีชนะดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับชนะซันเดอร์แลนด์นะครับดาร์บี้เนี่ยชนะดาร์บี้ฟุตบอลถ้วยนะครับ ชนะซันเดอร์แลนด์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ต้องว่าอยู่อันดับเหนือกว่าแมนยูนะครับ ไปดูตารางหน่อยตารางแมนยูนะครับก็ต้องบอกว่า ตอนนี้อยู่อันดับที่16นะครับเบอร์ลี่มันเหนือกว่านะครับอันดับที่11นะครับ ก็ต้องบอกว่าแมนยูแข่งไป2เกมเนี่ยเสมอ1แพ้1นะครับลูกประตูได้เสียใน-1นะครับมีแค่1แต้มเบอร์ลี่มันชนะแล้วนะครับแข่งไป2เกมชนะ1แล้วก็ แพ้ไป1นะครับมี3แต้มนะครับ มีคะแนนเยอะกว่าแมนยูนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของสองทีมนะครับแมนยูดูดีกว่าในเรื่องของตัวผู้เล่นนะฮะแล้วก็สถิตินะแต่ตารางคะแนนนั้น นะครับอยู่ต่ำกว่าเบอร์ลี่นะครับ ต่อมานะครับเรามาดู เรื่องของ line up หน่อยที่คาดการณ์นะครับ กูเห็นหลังสามแล้วกูก็ขี้เดียดไว้พี่น้องเอ้ยตกลงหลังสามมันใส่ได้เรื่องอยู่บ่พี่น้องอโมริมแม่งก็ยึดชุดเดิมแหละยึดหลังสามนะครับกูบอกเลยว่า โอ้กูเป็นห่วงอีหลีหลังสาม อันมึงก็สิบ่ผ่อนบ่ปนได้บ่สิบ่ใส่หลังสี่ให้มึงได้บ่ยังยืนยันคำเดิมนะฮะบอกถ้าไม่เปลี่ยนตอนนี้ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนก็เลยใช้แต่หลังสามนะครับอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับแมนยูมาภายใต้ระบบ 3-4-2-1 นะครับหลัง3พะแว่อีกแล้ว นะครับผู้รักษาประตูนะครับโอ้ยกูเห็นแล้วกูก็เมื่อย โอ้ยตัวสำรองก็เมื่อยผมพูดตรงๆนะเอาทอมฮีตันมารับดีกว่านะครับน่าจะเหนียวกว่าเพราะ ทอมฮีตันเนี่ยมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเยอะนะครับเคยค้าแข่งทั้งวิลล่าทั้งโอ้หลายทีมอะนะครับบานยินดีมึงโอ้จักเอียงมีแต่ตื่นลูกกลางอากาศนี่กูเสียวทุกเทื่อเลยนะครับพี่น้อง ก็ มันไม่มีตัวดีแล้วไงมันยังปิดดีล เซนเนลเมนไม่ได้นะครับ ส่วนตัวสำรองกับบักอันองเลี้ยวนะอันนัดที่แล้วก็พลาดอีกโอ้ยิ่งตรงโตเป็นเข่าลูกออกมาซกก็ไปซกหัวกองหนาผู้ต่อสู้บอลไปตกเขาตีนกองหน้าผู้ต่อสู้ยิ่งเข่าไปเนี่ยโอ้ พี่น้องเอ้ยสองตัวนี้กลัวขายแล้วบายินดีครับองเดียวนามึงสิเก็บไว้ทำพันนะที่แตกหยังบอกแหว กูบอกแล้วกูเหมือน นะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยทอมมีตั้นเลยนะครับบายินดีไม่ไหวหรอกผมว่านะฮะเพราะเบอร์ลี่แม่งเล่นลูกโด่งไงเดี๋ยวก็พลาดอีกเดี๋ยวก็มาให้กันอีกนะครับแล้วแต่มึงซะ นะฮะส่วน <laughs> รับ3คนนะครับก็มีลูกชอนะครับด้านซ้ายนะฮะ ไมทัลเดลิกนะครับแล้วก็เลนี่โยโรนะครับแม็กไกวก็ตัวสำรองนะครับ อันสังเกตมึงอันแม็กไกวเล่นดีก็เบาลงเด้มันกำลังอันเล่นดีนะฮะ คือต้องบอกว่า มันก็อย่างว่าแหละกองหลังมันเล่นกัน3คนไงแม็กไกวมัน เลยต้องตกเป็นตัวสำรองนะครับหลัง3นี่กูเอาอีหลีซะมีบักโลโยคนเดียวแหละที่กูไว้ใจได้นะครับมันครอบครองบอลได้นะครับส่วนบักเดลิกเนี่ย จับบอลยังมือนิ่งอยู่ <laughs> ลูกช่อกับพ่อไปว่าเนี่ยนะครับอ่ะขยับมาที่ตรงกลางนะครับมีดอกูด้านขวานะครับอันลูกน้องมึงอันลูกรักมึงเนี่ยลงทุกมือเลยทุกเกมเลยนะครับ อันแห้งมันดีอยู่นะแต่ว่าเวลามันเติมเกมก็ยังมันโมสลาดเว้ยพี่น้อง เติมไปซื่อๆนะมึงหูจักอันมีพรมีเล่งในตี มึงก็สลาดในตี นะครับคือแม่งเล่นเหมือนต้องคอยเหมือนหุ่นยนต์น่ะนะครับมึงต้องคิดบ้างดิจังหวะไหนควรโยนจังหวะไหนควรยิงอันนี้ตะบี้ตะบันเลี่ยงก็ยิ่งออกโอ้ยเขาก็เบื่อมึงตัวนะมันต้องฉลาดนะครับมันต้องมอง นุ่นไผอยู่ตำแหน่งที่เป็นตะทรงให้ก็ส่งให้เขาตัวนะครับเกมรับคือกูเห็นพละกำลังมึงเนี่ย มันดีไงแต่แม่งไม่ฉลาดนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะมึงปรับให้ด้วยบักอโมริมนะฮะ ถ้ามึงปรับได้ให้มันฉลาดขึ้นกลัวมันเก่งคักเลยบักดอกูนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับคาซีมิโร่นะครับปูเถาเอาปูเถามาอีกแล้วกูเล่นได้อยู่ดอกอันประมาณ40นาทีนะครับก็เปลี่ยนตัวออกบอกเมนูมึงเล่นดีๆมึงก็บอลงนะครับ เมนูเนี่ยมันฟิตกว่านะฮะ มันฟิตกว่ามันวิ่งได้นะฮะ90นาที พอมึงเอาเมนูลงเล่นก่อนมึงค่อยเปลี่ยนคาซิมิโร่ลงมาก็ได้ตัวมึงจะให้กูสอนไปถึงได้อีกเบิกอโมริมนะครับ จับคู่กับกัปตันทีมบูโน่ฟานันนะครับอันเกมที่แล้วเล่นดีนะครับแต่ว่าเกมในพรีเมียร์ลีกอัน เล่นคือขี่กูเนี่ย อันบางคนก็บอกว่าอันขาดบูโน่มันขาดใจโอ้ยมึงบอลเป็นอยู่บ่บอกบูโน่นี่ภาษากายมันบ่ได้แล้วมันมีแต่อันนิสัยเด็กหน่อยพี่น้องมีแต่เครียดมีแต่โกรธเพื่อนร่วมทีมซีโบซีเบมันเล่นดีนัดเจอกิมบีกับแมนตัวมันอันดิวิชั่น4เนาะ อันเว้าไปตุทีบว่ามันแบกทีมมึงลองสื่ออัน กองกลางตัวใหม่ที่คุมเกมดีๆที่ล่ะมึงลืมบูโน่หล่นมึงเชื่อกูนี่นะฮะก็ต้องบอกว่าบูโน่เนี่ยขายได้เลยก็ขายเลยมึงขายได้ตอนนี้มึงขายได้เงินนะ ฮะขายให้กับลีกซาอุดิอาระเบียมึงสิเก็บไว้หาสิแตกแดกหาหยังกูถามมึงเนี่ยเท่าแหละ31ปีนะท่านผู้ชมโอ้เล่นกับจักอีหยังมีแต่อันเครียดให้เขากรรมการยางต่ำก็ไปโทษว่าเฮ็ดให้ยิ่งจุดโทษออกโอ้บ่เป็นผู้ใหญ่เลยกลัว มึงซื้อใหม่เถอะ ใครที่บอกว่าเกมนั้นที่เล่นดีกับกิมบี้ มึงเล่นกับกิมบี้เด้เว้ยเฮ้ยมึงถ้ามึงเล่นแย่มึงก็กากแล้วเว้ยเนาะพี่น้องเอ้ยหรือผมว่าจังไดเอาก็พิจารณาเอาเด้อ ผมก็ ว่าผมว่าขายโหลดขายให้ลีกซาอุครับสักอ่ะตอนนี้มันจะซื้อ40-50ก็ขายโหลดนะครับ มัน30กว่าแล้วมันต้องขายนะครับส่วน ทางด้านขวาเป็นฮามัดดีโลนะครับ ดีละละเป็นดีโลมึงอย่าเอาบักดาโลลงเด้อ อันน้องรักมึงนั่นบักอมริม ไม่ได้เรื่องเลยฮะโอ้กูบอกได้เลยนะฮะ แม่งเลี้ยงยังบ่ผ่านอยู่ <laughs> บักดาโลบอลมีได้ขึ้นหลังกูถามมึงเนี่ยมึงเป็นอันฟุนแบ็กกึ่งปีกเนี่ยมึงเคยตะบี้ตะบันเลี้ยงผ่านคือบักดาโลบ่ นะครับโอ้ขอไปดีโลบ่บักดาโลนี่โอ้บอลมีได้ขึ้นหลังกูเห็นแล้วกูเบื่อนะครับ นี่บักดีโลนี่ดีกว่านะครับต้องเอาลงเลย drop เลยลูกไส้มึงนั่นนะครับส่วนแนวรุกก็มีคุนย่านะครับแล้วก็เอ็มบีโมนะครับก็ต้องบอกว่าแนวรุกเนี่ยดูดีแล้วแหละนะครับเชดโก้เนี่ยก็หน้าเป้านะครับมึง drop เบนจามินเชดโก้อีกกูจะส่งอีเมลไปด่ามึงเลยนะครับ มึงต้องให้มันลงได้แล้วมึงซื้อมาดองไว้ที่แตกยังว่าซั่น มันต้องเล่นเพื่อปรับจังหวะแล้วนะครับนะฮะน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับสำหรับเชสโก้คุนย่าแล้วก็เอ็มบูโมนะครับ ก็นี่คือ line up แมนยูนะฮะส่วนบักเบอร์ลี่นะครับ อ่ะมาดูกันหน่อยมีใครกันบ้างนะครับภายใต้การเล่น 4-2-3-1 นะครับก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับ ดูบลัฟสกานะครับกองหลังก็จะมี คลายวอลเกอร์นะครับอดีตนักเตะแมนซิตี้นะครับแล้วก็แนวรับก็จะมีโอ๊กวอลเล่นะครับจับคู่กับทางด้านของ เอสเตฟนะครับส่วนซ้ายสุดก็เป็นฮัตแมนนะครับ กลางรับก็ใช้คัลเลนนะครับจับคู่กับทางด้านของอูโกชุกบูนะครับส่วนแนวรุกก็จะมีลัสซันนะครับ จะขับเบอร์ลัสสันนะครับขวาแล้วก็ตรงกลางก็มี เมสปรีนะครับแล้วก็ซ้ายสุดก็เป็นทางด้านของแอนโทนีนะครับ แล้วก็ ศูนย์หน้าตัวเป้าก็เป็นไลฟอสเตอร์นะครับ เสือบ่ค่อยได้ยินดอกพี่น้องเอ้ยจักผู้ใดเพิ่งขึ้นสั้นมาจังว่ามึงอย่าแพ้กันแล้วกันบอกแม่นอยู่ นะครับมีคายวอลเกอร์เนี่ยแหละที่กูรู้จัก <laughs> นี่คือ line up ของเบอร์ลี่นะอ่ะต่อมามาดู ผล คาดการณ์นะครับทางบูสกอร์นะครับให้แมนยูชนะ 2-0 นะครับ บัวชนะกับปวดแมนหลวดพี่น้องเลยนะครับตอนนี้ราคาไหลนะฮะไหลไปที่แมนยูนะครับชนะ จ่ายแค่ 1.39 นะครับบัวสนับสนุนเล่นพนันเดอร์บดีพี่น้องแต่ว่ากับแมนยูก็ มีเงินกับไส้โลด นะ ชนะนะครับจ่ายแค่ 1.39 เท่านั้นเองส่วน ชนะ สกอร์ 2.5 ขึ้นไปเนี่ยจ่าย 2.24 นะครับแล้วก็ ชนะ 2-0 เนี่ยจ่ายแค่ 6.50 นะครับ สรุปแมนยูก็ชนะนั่นแหละนะครับปูสกอร์เขาให้แมนยูชนะก็ตามเหนือผ่าแหละพี่น้องเอ้ยมึงแพ้อีกมึงก็เรียบร้อยแล้วกูว่า 2-0 มันยังต่ำโพดเด้ ที่จริงต้องถล่มเลยนะครับแต่ตอนนี้แมนยูมันถล่มใครไม่ได้นะครับไงชนะ 2-0 ก็โอเคละไปมึงก็พอใจละแมนยู นะฮะ ต่อมาเรามาดูความคิดเห็นของเอ็ดมินกันหน่อยนะครับแฟนบอลก็ร่วมส่งด้วยกัน คอมเมนต์มาได้เลยนะว่าแมนยูจะใช้แท็กติกใดนะครับเบอร์ลี่จะมายังไง อุดทั้ง 11 คนหรือไม่นะครับก็พิมพ์กันมาได้นะครับทายผลสกอร์มาส่วนแอดมินบอกเลยเกมนี้นะฮะแมนยูโอ้เหนือกว่าทุกอย่างทุกกระบวนท่านะครับแล้วก็หลังจากที่ โดนดราม่ามาในเกมที่แล้วนะครับพลังลบนี่มันเยอะนะครับถ้ามาแพ้นัดนี้อีกบอกรูเบน อโมริมเตรียมโดนเชือดลวดฉะนั้นเกมนี้แมนยูจะบุกตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับแล้วก็ชนะเกมนี้น่าจะลด ความกระแสร้อนแรงลงไปบ้างนะครับแต่ต้องชนะสวยๆนะ 1-0 กูบ่เอา 2-1 กูบ่เอานะครับเสมอนี่กูกระทืบเลยนะครับกูกระทืบมึงเลยบักอมรินนะครับต้องชนะแบบสวยๆด้วยนะฮะคิดว่าเกมนี้นะครับความอัดอั้นในแนวรุกนะครับกุนย่าเอ็มบิโมนะครับมาแน่นอนส่วนเชสโก้รอมงรอยิงได้เลยนะครับการันตีมีชื่อบน scoreboard นะครับเกมนี้แอดมินให้แมนยูนะครับถล่มเลย 3-0 นะครับเพราะรูเบน อโมริมนะครับเกมนี้กูไว้ใจมึงมึงอย่าให้กูอันตรงเสียสื่อ ผม คิดว่าอโมริมกลับมาแน่นะครับเกมนี้แมนยูถล่ม 3-0 นะครับรอๆเลยนะฮะ ส่วน เรื่องของการเสียประตูทำไมถึงมองว่า 3-0 นะครับผมคิดว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ถ้าไม่ใช่ความผิดพลาดบุคคลเนี่ยแมนยูเสียประตูก็ หลังๆเนี่ยมี ประตูเสียประตูเองนะครับความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับกองหลังก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ประตูมันไม่ดีไงกับกองกลางตัวรับนะครับถ้าแก้ตรงนี้ได้ก็จวดเลยนะฮะ คิดว่าแมนยูน่าจะถล่มนะครับ 3-0 นะครับเก็บคลีนชีทรอๆให้กูเมืองแน่จักเถื่อนะครับมึงเฮ็ดได้อยู่บ่อโมริมนะครับ อ่ะแฟนๆว่ายังไงนะครับอย่าลืมแล้วกันนะ วันเสาร์เนาะ31 สิงหาคมนะครับตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มเดี๋ยวหลังเกมมาคุยกันต่อนะครับแมนยูสิเป็นอย่างไรอโมริมสิอยู่ฮอด ครบเทอมบ่ก็มาติดตามกันเด้อพี่น้องแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ